หากคุณกำลังมองหาทำเลทองสำหรับทำธุรกิจอยู่หรือเปล่า ตึกพาณิชย์ทำเลดีแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ อาคารตึกพาณิชย์สองคูหา ตั้งอยู่ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อาคารตึกพาณิชย์มีสองคูหาเชื่อมกันได้ หก ห้องนอน หก ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร อาคารตึกพาณิชย์สองคูหานี้ ทำเลดีหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นดอนแก้ว ทางเข้าหมู่บ้านดอนแก้ววิลเลจ จะทำการค้าขายก็เยี่ยม จะทำธุรกิจอื่นๆก็ดีมากเลยค่ะ อาคารพาณิชย์สองคูหานี้ ห่างจากศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพียง ห้า นาที ห่างจากโรงพยาบาลนครพิงค์เพียง สาม นาที ห่างจากแมคโครแม่ริมและกาดฝรั่งแม่ริมเพียง ห้า นาทีเท่านั้น รับรองว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ เหมาะมากสำหรับกับคนที่กำลังมองหาโฮมออฟฟิศทำเลดีๆแบบนี้ และที่ตั้งดีเดินทางสะดวกใกล้แหล่งชุมชนลูกค้าเพียบแน่นอนค่ะ ตอบโจทย์ทุกธุรกิจจะเปิดร้านค้า ออฟฟิศ หรือคาเฟ่ก็คุ้มค่ะ สนใจติดต่อแอนนี่ได้เลยนะคะ